ตอนนี้ผมอยู่ที่ต้นมะเขือเทศ ต้องบอกว่าแปลงนี้ดกมากแล้วเก็บคือเก็บอย่างต่อเนื่องอ่ะ แล้วเก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆ ใช้ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรของบริษัท JSP ภายใต้แบรนด์ BGO นะครับ แล้วก็เจ้าของสวนอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ ขออนุญาตทักทายสอบถามก่อนว่าได้ผลลัพธ์ยังไงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะครับพี่
กัลยามีถาวร
กัลยาที่นี่อยู่ที่ตรงไหนครับที่นี่
เขาเจ้า
เขาเจ้าอำเภอ
อำเภอปราณบุรี
ปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โอ้โหนี่พื้นที่กี่ไร่เนี่ยตรงนี้ที่ปลูกอะ
จังหวัดประจวบ ไร่กว่าๆจ้ะ
ไร่กว่า แล้วก็มะเขือตอนเนี้ย ได้ข่าวว่ามันดกกว่านี้นะจริงๆมันดกกว่านี้เก็บไปแล้ว
ดกกว่านี้ เก็บไปแล้ว
เท่าไหร่เก็บไปกี่ครั้งละ
20 ครั้งแล้ว
ฮะเก็บไป20แล้วเหรอ
ค่ะ
พี่บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าเก็บ20ถ้าเป็นยาทั่วๆไปเราใช้ยาทั่วๆไปเนี่ยถ้า20ครั้งเนี่ยลูกมันจะใหญ่เท่านี้ไหมพี่
ไม่ค่ะ
มันจะไม่ใหญ่เท่านี้อ่ะมันจะเล็กๆใช่ไหม
มันจะประมาณนี้
อ๋อมันจะจิ๋วอย่างนี้ครับท่านมันจะจิ๋วอย่างนี้นี่ขออนุญาตนี่มันจะจิ๋วประมาณนี้ ลูกแล้วหล่นใช่แล้วผมนี่มันจะจิ๋วอย่างนี้
ประมาณ
มันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมพี่แต่นี่20รุ่นน่ะใหญ่ขนาดนี้เลย
จ้ะ จ้ะ
โอ้โหแสดงว่าสินค้าตัวนี้ดีเลย
ค่ะ
จะเก็บได้กี่รุ่นเนี่ยถึงจะหมดเนี่ย ประมาณ
มันยังประมาณไม่ได้เพราะว่ามันต่อยอดขึ้นอีก
เก็บไปเรื่อยๆเอ้าแสดงว่าสินค้าของเราเนี่ยฉีดพ่นแล้วมันยังต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้ามันยังต่อยอดเรื่อยๆมันก็ให้ผลผลิตเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ
เอาอย่างนี้ก็สบายเลยสิเก็บได้ตลอดเลย
จ้ะ
ตอนนี้โลละเท่าไหร่อะพี่
ตอนนี้20
ประมาณ ถือว่าดีไหม
20ก็ถือว่าดี
ถือว่าดีใช่ไหมโอ้โหสุดยอดเลย
ตอนแรกๆได้ 45
45
มีดแรกได้45
45มีดแรกนี่คือมันใหญ่
ใหญ่มากใหญ่
ลูกใหญ่มาก
จ้ะ
ใหญ่กว่านี้ก็
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านี้ท่านผู้ชม นี่20มีดแล้วนะ
ค่ะ
20มีดแล้วเก็บได้ตลอดแตกตลอดด้วยดูดิผลิตภัณฑ์ตัวนี้มั่นใจเลยไหมชอบเลยไหมแบบนี้
ชอบค่ะ
รักเลยนะ
ค่ะ
ถ้าใครปลูกมะเขือเทศหรือพืชผักสวนครัวใช้ได้หมดเลย
ใช้ได้
นะครับโอ้โหแสดงว่าประหยัดด้วย
ประหยัด
ประหยัดกว่าตัวเดิมที่ใช้ยาทั่วๆไปนะ
ใช่